ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ EPP
ท่านผู้ชมครับมาฮอดที่เมียงอุบลทั้งทีครับผมเอาล่ะนอกจากที่เราเนี่ยนะฮะจะแวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับไปที่บ้านแล้วนะฮะอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมอยากจะแนะนำครับต้องที่นี่ครับผมร้านกาแฟโบราณจังแบบนี้ครับสวัสดีครับคุณจุ๊บครับเอาล่ะแนะนำเมนูอร่อยแบบจังๆให้พวกเราได้ฟังกันหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ เมนูของทางร้านเรานะคะต้องกาแฟโบราณจังสูตรเข้มข้นค่ะเพราะว่าทางร้านเราจะมีไร่เมล็ดกาแฟค่ะเมล็ดกาแฟที่เรานำมาชงนะคะจะทำให้มีกลิ่นหอม
อื ม ครับ ครับผม
ค่ะมีความเข้มข้น
เข้มข้น
ค่ะและมีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมค่ะ
ครับ ราคาแพงไหมที่นี่
ราคาเพียงแค่20 บาทเองค่ะ
บ้ากาแฟแก้ว20 บาทมีด้วยเหรอครับผมถึงว่าคนเต็มร้านเลยนะครับเนี่ยว่าแต่ไอกาแฟโบราณจังเนี่ยทำยังไงฮะ
ทางร้านเรานะคะจะชงแบบวิธีการชงแบบดั้งเดิมจะนำกาแฟมาผสมกับน้ำตาลแล้วก็นมข้นหวานคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็เทใส่ถ้วยใสคนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพ
ครับ ครับ ฮะ
ค่ะแล้วก็ทานคู่กับขนมปังปิ้ง
ทานคู่กับ โอ้โหรับรองท่านผู้ชมครับอร่อยจังเด้อ อยากจะมาทานกาแฟร้านโบราณจังเนี่ยนะฮะมาได้ยังไงครับ
มาที่ถนนจงกลนิทานจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
วันนี้นะฮะทางรายการของเราครับก็มีผลิตภัณฑ์นะครับจาก EPP มอบให้คร
ขอบคุณค่ะ
ับ ถามหน่อยครับถ้วยเนี่ยสั่งซื้อที่ไหน
สั่งซื้อที่ร้านเซียวบูนเซ็งค่ะ
โอ้ยกันไปมอบรางวัลกันเลยจ้าเรามามอบโชคกันต่อเลยดีกว่าครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเซียวบุญเสงครับรับรางวัลจาก EPP ไปเลยจ้า 2,000 บาทร้านไหนครับที่มีสแตนรูปพี่ตี๋อ้วนแบบนี้นะฮะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของ EPP ครับเตรียมรับโชคไปเลยครับ 2,000 บาท
EPP บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
เพื่อนกันมาทำกินเนี่ยโอ้โหดารานักร้องนะครับมารายการเราเยอะพบกับคนแรกเลยครับหญิงลีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจเฮ้เฮ้เฮ้ลงทะเบียนฝากไว้
เดี๋ยวเต้นหรือชักฮะเต้น
ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษาเฮ้เฮ้เฮ้อโย
ไม่ให้อยู่ด้วย พอแล้วเต้นหรือชักฮะเมื่อกี้อะฮะ
สวัสดีค่ะ คุณพี่ดูไม่ออกว่าน้องเต้นเหรอคะเนี่ยเต้นค่ะเนี่ยก็ท่าของหญิงลีที่ทำให้เพลงเนี้ยฮิตดังไปทั่วประเทศต้องบอกเลย3
ไปหมดเลย
ปีซ้อนนี่ยังไม่เลิกไม่ลาฮิตกันอยู่ตลอดเวลาวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่ตี๋อ้วนที่เชิญหญิงลีมาอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณมากค่ะ
เดี๋ยวนี้หญิงลีหรือหญิงเลยฮะ
คุณพี่ขาหญิงลีเขามีเขี้ยวคุณพี่ดูสิน้องก็มี
แล้วไม่ทราบวันนี้เห็นบอกมีคิวเยอะเลยใช่ไหมหญิงลี
โอ้ยคิวเยอะงานแน่นมากเดี๋ยวเสร็จจากตรงเนี้ยน้องมีงานที่เชียงใหม่ต้องรีบเดินเท้าไปเอางั้นลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอเคงั้นไปเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาพบกับใบเตยอาสยาม
เอะอะเอะอะก็ปอเอะอะเอะอะก็ปอ ของดีมีโชว์จะเก็บไว้ทำไมคะเอะอะเอะอะก็ปอเอะอะเอะอะก็ปอ ไม่เพรียวไม่โชว์มาดูซะให้เต็มตา
โอ้ใบเตยอาสยามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะทำไมหน้าเหมือนเดิมอะครับ
คุณพี่มีอคติปะคะ
ก็ดูแล้วหน้าคล้ายเดิมเลยนะแบบว่า
นี่เตยนะคะวันนี้ต้องบอกเลยว่านั่งวินมอไซค์มาจากอาสยามเลยนะคะหัวหูก็เลยฟูไปนิดนึง
อ๋อไม่มีรถตู้เหรอฮะ
อ๋อมีค่ะแต่ว่าช่วงนี้ยังแบนค่ะคุณพี่
อ๋อ
ต้องบอกเลยโอ้ยงานยุ่งยุ่งแต่เดี๋ยว
มีคิวอีกแล้วเหรอฮะ
มีคิวอีกแล้วถามว่าอยากไปไหมบอกตรงๆว่ายายไม่อยากไปอยากอยู่ตรงนี้แต่ว่าด้วยงานที่ยุ่งมากต้องไปค่ะ
โอ้ไง อ๋อ ขอบคุณใบเตยมากครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อกันเลยครับคุณผู้ชมจ๊ะอาสยาม
เห็นนางเงียบๆกิ๊บเพียบนะคะเห็นนาง
เดี๋ยวจะไม่ไหวแล้วเหรอครับเป็นไรฮะ
แหมจ๊ะก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะแต่ว่าเปลี่ยนหลายตัวเลยคุณพี่
โอ้ตายนี่ผมยังเป็นหญิงลีอยู่เลยโอ้นี่โอ้ถูกเป๊กกี้
เอา แล้วทีนี้จะเอามันไว้ตรงไหนแล้วเนี่ย
ไปตรงเดียวมาดีแล้ว
อ๋อไว้ตรงเดิมนะคะโอ้นี่กูมีขนหน้าอก
โอ้ย
ดีเหมือนกัน
นี่ เขารู้หมดเลยถอดถุงพี่แบบว่าเชิญไม่ได้พี่ก็เอาเป๊กกี้มาก่อนพี่ไปถอดทำไมอ่ะ
พี่สาบานไหมคะว่าคุณผู้ชมไม่รู้ว่าตัวปลอม
คุณผู้ชมรู้เหรอครับ
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง EPP มีค่าใบละ 2 บาทใช้แลกซื้อสินค้า EPP
อะไรคะ
อันนี้คือหน้าจริงใช่ไหม
หน้าจริงๆค่ะเอาตะกี้ก็หน้าจริงๆนะคะอยากให้ถอดหน้าจริงลองดูไหมคะถอดหน้าจริงพูดหน้าจะเป็นอย่างนี้ สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วครับ
รอเลยค่ะจ้องแบบ
หอยหลอดผัดฉ่าเนาะ
โอ้ยสุภาพบุรุษตักให้น้องด้วยดิ่
นี่ ใช
แอะ
อ๋อ
ตักให้น้องมาสิคะ
วันนี้เป๊กกี้มานี่เป็น3ศิลปินเลยนะครับเราก็เลยมอบถ้วย EPP เพชรไดมอนด์เป็น1กระเช้านะครับมีผลิตภัณฑ์รวมทางรายการมอบให้อีก1ชุดครับตรงนี้มี2แผ่นป้ายนะครับป้ายที่1นะครับถ้วย EPP เพชรไดมอนด์นะครับป้ายที่2กล่องใส EPP เลือกดีๆนะครับจะได้เครื่องปั่นนะฮะน้ำผลไม้ออโต้ไปปั่นอย่างอื่นก็ได้ปั่นน้ำจิ้มปั่นอะไรปั่นได้หมดเลยถ้าเลือกพลาดนี่ครก
คุณพระคุณเจ้า
ปั่นได้เหมือนกันแต่ต้องออกแรงหน่อย1หรือ2ฮะ
เลือกแผ่นป้ายที่2ค่ะ
1 2 3ปั๊บได้ครกครับ ถ้าเกิดว่าเลือกฝั่งนี้จะได้เครื่องปั่นนะครับจากออตโต้เลยนะครับเป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะครับก็ขอบคุณมากนะฮะที่มาร่วมรายการกับเราโอกาสหน้ามาใหม่นะ
โอ้ ขอบคุณเช่นกัน โอ้ยมาแน่นอนค่ะพี่ติ
อยากกินอะไรโทรมาบอก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะจัดให้ขอบคุณครับ
ร่วมสนับสนุนโดย น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้ วุ้นเส้นตราหง เหนียว นุ่ม อร่อย เครื่องใช้ไฟฟ้าออตโต้หนึ่งทางเลือกเพื่อคุณ น้ำมันพืชหยกมีหยกติดครัว แล้วคุณจะติดใจ
ถ้าคุณผู้ชมนึกถึงหมึกไข่นี่นึกถึงเมนูอะไรครับหมึกไข่นึ่งมะนาวหมึกไข่ย่างหมึกไข่ทอดน้ำปลาแต่วันนี้ลองเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นไหมครับผมมาถึงชลบุรีพามาร้านนี้เลยครับนี่เย็นตาโฟหมึกไข่เจ้าแรกในประเทศไทย
ช่วงต่อเตี๋ยวเดี๋ยวเดียวอร่อยกับฟ้าไทย
สวัสดีครับน้องตา
สวัสดีค่ะพี่ตี๋อ้วน
คำถามแรกเลยทำไมอยู่ดีๆเราเอาหมึกไข่เนี่ยมาใส่ในเย็นตาโฟ
ของเราเน้นความแปลกนะคะของเรานี่ไม่เหมือนใครเพราะว่ามีพริกสดหมึกไข่ตัวโตๆแล้วก็ซอสสูตรเด็ดของทางร้านผสมกันเนี่ยของเราเนี่ยเป็นเจ้าแรกในเมืองชลด้วยค่ะพี่
โอ้โหนี่นะไอเดียดีด้วยนะครับแถมยังเป็นเจ้าแรกอีกแล้วน้ำซุปเนี่ยทำยังไงตะกี้พี่ยืนพูดทำไมมันหอมจังเลยอ่ะ
ไม่ยากเลยค่ะพี่คือน้ำซุปที่ดีที่หอมอร่อยเนี่ยมันต้องใสเป็นสีทองเพราะพี่เลือกใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปน้ำใสมาปรุงช่วยประหยัดเวลาไม่ต้องเคี่ยวกระดูกนานๆเป็นวันๆหอมกลิ่นเครื่องเทศแค่นี้ก็ได้น้ำซุปที่อร่อยมัดใจลูกค้าทำได้ทั้งน้ำใสและเย็นตาโฟเลยค่ะ
แวะมาชิมได้นะครับหมึกไข่ตัวโตๆแน่นๆแบบนี้เลยร้านอยู่ไหนครับ
อ๋อตอนนี้มี2สาขาแล้วค่ะสาขา2นี่จะอยู่ทางเส้นพญาสัจจานะคะส่วนสาขาแรกเนี่ยจะอยู่ซอยหลังวัดต้นสนเปิดตั้งแต่ 8:30 น.เป็นต้นไปค่ะ
ครับวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับมอบไปทางร้านไว้ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ซองเปล่าใช้แล้วอย่าทิ้งนะครับเก็บไว้แลกของฟรีด้วยนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยอร่อยสะดวกประหยัด